เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Civic Dimension ครับโฉมตาเหี่ยวสวยกิ๊บเลย ไฟหน้าใสปิ๊ง สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน รถบ้านเดิมๆพร้อมใช้ได้เลยนะครับ เดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เครื่อง D17A 1700 CC ครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ใช้น้ำมัน 91-95 LPG ได้ครับ ใช้ 2 ระบบเพิ่งติดมาได้ 20,000 โลนั่นเองใหม่ๆเลยนะครับ ภายในเบาะหนังสวยเกียร์ Auto กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ช่วงล่างดีนิ่มนวล นั่งสบาย เล่มเอกสารครบ เครื่อง VTEC นะครับ คันหน้าบางๆ ยางอะไหล่มีให้ครบ เลขทะเบียนมงคลด้วยนะครับ คันนี้ผลรวมดีครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ นครนายกนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ